ตอนนี้นะครับ หากสยามยังอยู่ยั้งยืนยง
อืม
เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย
อืม
พูดมาขนาดนี้แล้วนะฮะ โชว์จากมหาวิทยาลัยต่อไปก็พร้อมแล้ว
นะ
เพราะฉะนั้นนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับมหาวิทยาลัยสยา
สยา
ม
มวู้ฮู้
มหาวิทยาลัยสยามพร้อมทำการแสดงแล้วครับ รายการต่อไปนี้เป็นรายการธีมละครไทย ขอให้ใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับ คำเตือนโปรดบริหารกล้ามเนื้อท้อง และลมหายใจของท่านก่อนรับชมนะครับ เพราะอาจจะทำให้ท่านท้องแข็งหรือว่าเกิดอาการหายใจติดติดขัดขัดได้นะครับ ดังนั้นให้คนรอบข้างสังเกตอาการเหล่านี้ด้วยนะครับ เรื่องย่อนะครับ ณบ้านริมฝั่งคลองมีหญิงสาวนามคามิล่าและชายหนุ่มบักสำรวยได้พบรักกัน แต่แล้วโชคชะตาดันเล่นตลก ครอบครัวของเขาทะเลาะกันในเรื่องของอดีต พวกเขาจะสามารถครองรักกันได้หรือไม่ และเรื่องราวในอดีตนั้นจะเป็นอย่างไร ขอเชิญรับชมได้ณบัดนี้ครับ
ไปเดิน
Okay, come on. You wanna listen? Yeah, let's go. สาวขี้โนแดงทำให้ผม จิตใจเต้นแรงเพียงแค่ขอได้เป็นแค่แฟน แค่เราสองคนจะไม่ให้ใครแซง
คามิล่าสวย เธอสวยที่สุด
ใช่เพื่อนฉันน่ะมันเลิศที่สุดในโลกแล้ว สวยขนาดนี้ก็ต้องมีคนเลงเราสักคนแล้วปะปัง
นัดยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครลงมามีเรามา เอามาสิมาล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 า ไม่ชอบใครเรามาชอบเรามา เอามาสิมาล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 า ไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามา เอามาสิมาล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 า เฮ้เธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ เธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่ง like
หล่อขนาดนี้โสดได้ยังไงวะเนี่ย
อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น แบบไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสดฉัน ทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมายก็ใจมันวิ่งจะให้นิ่งได้ที่ไหนคงไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิดใจ รักก็อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น แบบไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสดฉัน ทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมายก็ใจมันวิ่งจะให้นิ่งได้ที่ไหนคงต้องยอมให้เธอดูแลตลอดไป รักก็รักดี
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ใครใช้พวกเธอรักกัน ออกมาลูกอย่าไปยุ่งกับเขา มานี่ลูกแม่
ลูกพ่อออกมาลูกพ่อ
เอาลูกของเธอกลับไปเลย ระหว่างฉันกับเธอจะไม่มีคำว่าผสมสายเลือดกันเด็ดขาด
ไม่มีเหมือนกันเลยครับ ลูกผมเนี่ยทั้งสวยและรวยมาก
แล้วลูกชายฉันไม่รวยตรงไหน ทั้งหล่อ รวย สูง โสด แถมเล่นวอลเลย์เก่งอีก ยังไง ยังไง เถียงไม่ได้ ฉันน่ะมีลูกสะใภ้ในใจของฉันแล้วขอโทษด้วยจริง ๆนะคะ ที่สวยและรวยกว่าลูกเธอมาก ภัทรธิดาลูกสะใภ้ของแม่ อยู่ไหนลูก ภัทรธิดา
Monday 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 you know it's about money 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 you can run it around with me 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 เกิดเป็น super lady มันต้องเข็ดเลยก็ so hot ไม่ใช่แค่ชอบทองเกิดเป็น super lady มันต้องเข็ดมีทั้งเครื่องเพชร bling สร้อยทองเงินเงินที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเป็น red carpet เข้าปาร์ตี้มีแต่ธีม ดูได้ที่ดริงกูยังใส่brand new ศิลปินตัวจริงเขามาแนบกันที่ยอดวิวพวกกูรวยกันมานานมาก่อนเพลงถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอกเลยว่าชัดเจน
โอ้ยเลิศที่สุดเลิศที่สุดเล่ยภัทรธิดาลูกกินข้าวเย็นหรือยังจ๊ะ
คุณแม คุณแม่คะคุณแม่จะทำอย่างนี้กับจีจี้ไม่ได้นะคะ คุณแม่จะเอานางนั่นมาแทนจีจี้ไม่ได้นะคะ
ไม่มีวันหนูคือ number one ในใจของแม่
คุณแม่รู้ไหมคะว่านางนั่นอะ ทั้งไม่สวยไม่รวยและไม่เป๊ะค่ะ คุณแม่
ใช่ใช่แม่เห็นด้วยมันไม่สมควรที่จะมาคู่ควรกับลูกชายของแม่เด็ดขาด
คุณแม่ดูสารภาพ
สารรูป
สารรูปของมันค่ะ แล้วคุณแม่ดูสารภาพ
สารรูป
สารภาพของหนูด้วยค่ะ คุณแม่ หนูคิดว่าแบบนี้นะคะ
ใช่
จะต้องมา battle กันสักหน่อย
ก็มาดิค่ะ
ไป
เออ อุ้ยเลิศลูกเลิศเลิศเลิศ
โอ้ยที่รักตะเกียทำไมที่รักไปทะเลาะกับฝั่งโน้นนะคะ
มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
โอ้ยแล้วมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายอะไรขนาดนั้นนะคะ
เรื่องมันมีอยู่ว่าเดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟัง
เมื่อ 80 ปีผ่านไป
น้ำผลไม้จ้า น้ำผลไม้ น้ำผลไม้เย็นเย็นคลายร้อนดับกระหาย ซื้อไหมจ๊ะ
ไม่ซื้อจ้ะ
ซื้อเถอะ
ซื้อก็ได้จ้ะ
อ่ะจ้ะ อ่ะ นี่หลอด ไป
โอ้น่ากินนะเนี่ย ทำอย่างนี้ได้ยังไง
หลอดมา หลอดอยู่ไหนไม่มีหลอด นี่ โอ๊ยของไผ่คะหนูของฉันจ้ามันอยู่ในมือฉัน
ทำไมทำอย่างนี้
แน่จริงก็มาแย่งสิอันนี้โดดโชว์เลย
โอ้ยมันเรื่องขี้ปะติ๋วแค่นี้ยังทะเลาะกัน ลูกฉันจะไม่มีผัวเพราะเรื่องแค่นี้ไม่ได้นะคะ
ดอกไม้เต็มดอกไม้
ไปจากอะไรวะ
คนฝั่งทางนู้นจะคิดถึงเราบ้างไหมนะ
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองเธอรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร
รักนั้นอาจเกิดด้วยใครลิขิตหรือมันอาจเกิดด้วยตาต้องใจหรือมันอาจเกิดด้วยเหตุผลใดใครเล่าลายใครจะเลยลวงรู้อาจเกิดเพราะใครกำหนดหรือใครขีดกฎเกณฑ์ไว้ให้เจอให้เราต้องพบกันอยู่เสมอ ทุกครั้งไป
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร
เฮ้ย แกจะเศร้าไปทำไมวะ
<sighs> ก็เศร้าอะดิอุตส่าห์มีแฟนของเขาทั้งทีพ่อแม่ก็ดันมากีดกันซะได้อะ
เฮ้ย ไม่ต้องเศร้าไปเลย มันทุกปัญหามันมีทางออกอยู่แล้ว
หาทางช่วยหน่อยได้ไหม
ได้เลย งั้นเดี๋ยว เซบาสเตียน สตีเฟน และกูชื่ออะไรนะอ๋อแคทเธอรีน เดี๋ยวจะไปปล้นบ้าน นางคามิล่า แล้วให้แก ไอ้สำรวย ไปช่วยนางแคทเธอรีนไว้ พ่อแม่นางจะได้เห็นว่าแกน่ะ เป็นคนจีไป
ไป
ก็คือวันนี้นะคะ คุณแม่นะคะ คุณหญิงแม่ของเรานะคะ บอกว่าต้องรีบนอนนะ เดี๋ยวจะไม่โต ฮ่าดึกแล้ว นอนดีกว่าค่ะ
เป็นผู้ชายส่งโจรแต่ไอมาปล้นจริงจังบ่ได้ปล้นตังไอมาปล้นใจ ส่งมาให้เบิดมีอยู่ทอใด หัวใจของนาง
แคทเธอรีน แคทเธอรีน ยิงมัน
เอ้ยคามิล่าพี่มาช่วยแล้ว
ไอ้สำรวยถึก
ช่วยด้วยค่ะมีคนถูกยิง
ยิง
มีคนถูกยิง
แม่เจ้า
อย่าตายนะคะ
ใครทำอะไรลูกชายฉัน
อย่าตายค่ะ อย่าตาย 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 อย่าตาย
สำรวยสำรวยเป็นอะไรลูก
อย่าตาย อย่าตาย อย่าตายเว้ย
ลูกเถิด ลูกฉันถูกยิง
อย่าไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายเหรอ โอเค โอเค เห็นแก่ความรักอันบริสุทธิ์ของหนู แม่ไม่ขัดขวางแล้วก็ได้ลูก แม่ไม่ขัดขวางแล้วลูก
แม่พูดแล้วนะครับ
สำรวย ไม่เป็นไรแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรเหรอ
เราได้รักกันแล้ว เราได้รักกันแล้ว เรารักกันแล้ว เรารักกันแล้ว
ฉันปวดหัวเหลือเกิน
กันแล้ว โอเค ขอให้ลูกรักกันนานๆนะจ๊ะ
จ้า
เต้น
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งคณี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนอนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมั่นผูกพันมารักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี แม้นว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
เลิกแล้วค่ะ
และนี่นะครับคือการแสดงจากมหาวิทยาลัยสยาม โอ้โห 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 นะ เอ้ยเอา <laughs> อันนี้นะครับเราบอกเลยนะครับว่าเราไม่เน้นเนื้อเรื่องนะครับเราเน้นการเต้นนะครับผมวันนี้นะครับ